สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาพบกับพีคแบบนี้อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะพีคขอมาป้ายยากันแดดตัวแม่ตัวมัมอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่พีคใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนน้องก็คือนี่เลยค่ะ กันแดดตัวใหม่จากแบรนด์ mee ค่ะทุกคน เรามาทำความรู้จักน้องตัวนี้กันบ้างนะคะ น้องตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า mee BE MILD SOLN Sun UV Expert Serum SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะทุกคน เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะ ที่สามารถปกป้องผิวจาก UVA และ UVB ได้แบบชิลๆเลย แต่ว่าน้องตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตรอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ทุกคน ใครที่มีผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางผิวเป็นสิวต้องใช้น้องตัวนี้เลยค่ะ น้องตัวนี้นะคะเขาไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยมันเลิศไหมล่ะแม่ ราคานะคะอยู่ที่ 59 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ คืออยากจะบอกว่าถ้าใครใช้น้องตัวนี้นะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ ย้ำว่าทุกวัน เขาจะช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวได้ด้วยค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าสาวเป็นสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะทุกคน มาดูกันค่ะว่าสาวผิวแทนผิวคล้ำใช้ได้หรือเปล่า คือเนื้อเขาจะทำให้หน้าเราวอกเราเทาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนื้อของเขานะคะก็จะมาในรูปแบบเนื้อสีขาวแบบนี้เลยค่ะทุกคน เวลาเกลี่ยไปแล้วนะคะ ก็คือแบบทุกคนจะเห็นว่ามันขาวๆใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวลนะ ให้เกลี่ยต่อไปค่ะทุกคน น้องก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วก็ไม่วอกไม่เทาแน่นอนค่ะ เพราะเนื้อของเขามีความบางเบามาก เพราะน้องเป็นเนื้อเซรั่มด้วยแหละทุกคน เดี๋ยวเรามาลงที่หน้าให้ดูกันเลยนะคะ เพื่อให้สาวๆผิวแทนนะคะ ได้ดูเลยว่าเนี่ยใช้ไปแล้วเขาไม่เปลี่ยนผิวของเราให้มันดูแบบวอกหรือเทาเลย ไปดูเนื้อของเขากันมาแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคนน่าใช้ไหม คือไม่ใช่แค่สาวผิวแทนนะคะ ที่ใช้ได้สาวผิวมันก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าน้องตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วยค่ะทุกคน และที่สำคัญที่พีคชอบมากที่สุดเลยก็คือ พอใช้ไปแล้วนะคะ เขาไม่ทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวเลยค่ะทุกคน มันดีงามมากนะ และพีคก็เชื่อว่าถ้าใครที่แบบว่าได้ลองใช้เหมือนพีคอะจะชอบกันแดดตัวนี้มากๆสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ยังกังวลว่าถ้าใช้น้องไปแล้วเนี่ยน้องจะมาอุดตันผิวไหม คืออยากจะบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นเนื้อบางเบา น้องจะไม่อุดตันผิวเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวกันแดดตัวใหม่จากแบรนด์ mee ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ ช่องทางออนไลน์เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ในคลิป แล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะทุกคน ส่วนใครที่อยากจะไปซื้อออฟไลน์นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย